อ๋อก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ โอเคครับอ่ะวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับอ่า MrAkeKy คนเดิม <laughs> MrAkeKy โอ้อ่าก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว Texture Pack นะครับ ก็วันนี้จะเป็น Texture Pack อะไรวะ Paper อะไรวะ Paper Cut Out อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เออ ผมก็ไม่เคยได้ยินนะ เออ แต่เหมือนจะมีในคอมด้วยมั้งอันนี้ใน PE ครับ โอเค มา ก็นี่ครับ Texture Pack มันก็จะออกนี่ครับ แนวแบบนี้ครับ แป๊บหนึ่งมืดไปฮะ เดี๋ยวเปิด เดี๋ยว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 ทำเป็นตอนวันแป๊บครับ แป๊บหนึ่ง เอาเวดี โอเคอ๋อของจองครับ โอเคครับ อ่ะก็นี่ครับตอนกลางวันแล้วนี่ครับ ก็พวกบล็อกพวกไอเทมก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ไม่ถึงกับ เอช ดี ครับ มันเหมือนแบบปกติเลยอะแบบเหมือน ยังไงล่ะ แบบเหมือน Minecraft ปกติเลยครับ สิบหกคูณสิบหก อ่ะ ไม่ ไม่ค่อยละเอียดครับเนี่ย สิบหกคูณสิบหก อ่ะ แบบเหมือน Minecraft ปกติเลยครับ โอเค ก็นี่ พิกเซลก็จะใหญ่หน่อยเนาะ สิบหกคูณสิบหก ก็พิกเซลไม่เล็กแบบอะไรอะ สามสองคูณสามสอง หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ ร้อยยี่สิบแปดคูณร้อยยี่สิบแปดเลยนะ เออ อันนั้นก็จะละเอียดเป็นแบบเหมือนยังไง เอช ดี แบบชัดแจ๋วอะ เออ skin เขาก็เรียกว่า skin เอช ดี เลยนะ ภาษาบ้านๆเลยนะ อ่า ก็อันนี้ก็ Texture Pack ก็แบบธรรมดาแหละครับ โอเค ก็นี่ดูบล็อกดูบล็อก โอ้เนี่ยครับ ก็แบบเนี้ย อ่า เขาก็รู้สึกเหมือนจะแต่งเกือบทุกอันครับ ยกเว้นไข่ เนี่ย อันอื่นเขาก็แก้หมดทุกอันเนี่ย ดู ดูครับเนี่ย ดู แก้หมดทุกอัน เฮ้ย เฮ้ย แป๊บนึง อ๋อ แก้นี่ว่า โอเคครับ ก็เหมือนจะแก้หมดทุกอันแหละครับ อีกอย่างผมชอบตัวหนังสือมันครับ ดู ตัวหนังสือเท่ดีครับ ดู พิมพ์ภาษาอังกฤษก็ยังไงล่ะ AKe เนี่ย AKe เต๊ดเต๊ดนอใส่สีได้ด้วย มันใส่สีได้อยู่แล้วครับ เนี่ย แบบนี้ครับ โอเค นะ ก็ อ่า นี่ยกเว้นไข่ครับ ที่มันไม่ได้แก้ อันนี้คืออะไรวะ ชิคเก้นอะไรอะ spawn chicken อ่ะ ทำไมเป็นแบบนี้ เออ แสดงว่าแก้แต่ไก่ <laughs> ไข่อื่นไม่แก้ โอ้โห ทำไมลำเอียงอย่างนี้อ่ะ อ๋อ ลำตรงไม่สวยใช่ไหมฮะ ลำเอียงใช่ไหม โอเคครับ อ่ะ ก็สำหรับลิงก์โหลดนะครับ โอ้ เริ่มแหลกแล้ว <laughs> รถไฟวันนั้นครับ รถไฟมันอะไรไฟวันนั้นอ่ะ เออ เลยก็ทำให้แหลกครับ โอเคครับ ก็ลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ทำ สำหรับ Texture Pack นี้ครับ ก็ไปโหลดได้ครับ กดลิงก์ไปแล้วก็รอ ห้า วิครับ มีโฆษณาอะไร นั้นมาก็ไม่ต้องนั้นนะครับ ไม่ต้องสนใจครับ โอเค ก็มันจะมีลิงก์โหลดขึ้นมาครับ ถ้ารอ ห้า วิอะ รอ ห้า วิแล้วก็กดข้ามครับ ลืมบอก รอ ห้า วิแล้วกดข้ามครับ มันจะมีลิงก์ให้เราโหลดครับ โอเคครับ ก็วิธีการลงนะครับ ก็ต้องใช้ BlockLauncher ครับ นี่ ก็โหลดมาปั๊บก็กดนี่ครับ เข้า BlockLauncher กดไขควง กด Launcher Option นะครับ Launcher Option แป๊บหนึ่งแนวนอนแป๊บแป๊บ มา นี่ครับ กดไปที่ Texture Pack นี่กด Select แล้วก็กดดาวน์โหลดครับ นี่แล้วก็กดไปที่ Texture Pack นะครับ Paper Out เอ้ย Paper Cut Out นะครับ Beta หนึ่ง โอเคนะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ ก็กด back ไปครับ อ่า ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยครับ นี่ เออ ลืมดูหน้าสกรีนมาเลย หน้าจอ แป๊บหนึ่ง กดฝั่งไหนวะ กด back ได้ไหม โอเค นี่ครับ ก็หน้าจอมันก็จะเป็นแบบนี้ ดูสกรีนครับ ดู <laughs> มันแต่งให้เลยมั้งเนี่ย ไม่รู้ในเซิร์ฟจะเป็นแบบนี้ป่ะนะ เออ ผมก็ไม่แน่ใจแฮะ โอเค ก็ออกแนวทำทำเอ้ย ดำดำมืดมืดนะครับ ออกแนวเทาๆ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย